สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ เอาเคียวริสึของพี่ สายันก่อนมารีวิวก่อนส่งมอบแล้วกันนะครับ เป็นเคียวริสึอุ้ยร้อน โอ้จับหูก่อนจับหูก่อน 209D ครับชื่อมันยาวแต่จำแค่นี้ก็พอนะครับ ก็อยาก รุ่น3ภูเขานะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมเอา ฟังเสียงมีตัวลดกำลังอัดให้นะครับ ตรงนี้นะ ปุ่มดับอยู่ด้านหน้าเด้อพี่เด้ออยู่ตรงกองนี่นะครับ ด้านหน้าเป็นปุ่มสีแดงนะ อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ปุ่มดับเครื่องนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวปรับจูนอีกนิดหน่อยก็พร้อมแล้ว นะครับ เพิ่งทำเสร็จ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ปรับจูนอีกนิดนึงแล้วก็ อัดหัวเกียร์ให้ก็พร้อมขึ้นรถแล้วนะครับ ทำความสะอาดมีใบมีดมีสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับเคียวริสึของพี่สายันนะครับ ที่ซื้อมาเมื่อวานนะ เดี๋ยวเอาต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเอาของมารุยาม่าของพี่บ่าวนะครับ มารุยาม่าพี่บ่าว นี่เป็น KC23 นะครับ ลูกสูบเพิ่งมาวันนี้ก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิด มีแต่สวิตช์กดดับอยู่ด้านหน้านะครับ ตุ่มสีแดงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไกเร่งก็จะเป็นแบบ safe ไกถ้าเราดันขึ้นบนปุ๊บเนี่ยคันเร่งมันจะทำงานไม่ทำงานไม่ทำงาน เราดันลงล่างปุ๊บเนี่ยมันจะทำงานให้นะครับ ฟังเสียง ครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับเพิ่งประกอบเสร็จทั้ง2ตัวเลย ส่งได้พรุ่งนี้เย็นนะครับ พร้อมกับพี่ๆอีก 2-3 ท่านนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมมีใบมีดมีสายสะพายให้เรียบร้อยบางย่าเอาของญี่ปุ่นไปได้เลยครับเดี๋ยวขัดกระบอกหางแล้วก็อัดจระบีหัวเกียร์ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ของพี่บ่าวมารุยาม่านะ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่อุดหนุนกันแล้วก็ที่เหลือก็ กำลังเร่งทยอยทำนะครับเร่งทำให้อยู่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ